รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์จะกลับมามอบความอภิรมย์ทางปัญญาให้กับทุกท่านกันแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะ พระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็พร้อมรอทุกท่านอยู่แล้วนะคะ กับธรรมสาระว่าด้วยเรื่อง กระแสโลกกระแสธรรม ไปติดตามกันเลยค่ะ ในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
การรู้สึกตัวจะรู้ที่กายก็ได้ หรือรู้ที่ใจก็ได้ รู้กายเคลื่อนไหวก็ได้ หรือว่ารู้ใจนึกคิดก็ได้ พอความคิดอะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บเห็น วิธีการกลับมารู้สึกตัวง่ายๆ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยให้กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ โยมฟังให้ดีตรงนี้นิดเดียวจ้ะถ้าลมหายใจผิดปกติเมื่อไหร่ตอนนั้นแสดงว่าจิตเราผิดปกติละ ถ้าจิตผิดปกติเมื่อไหร่ตอนนั้นลมหายใจก็จะผิดปกติละ พวกเราเคยโกรธกันไหม ลองหายใจแบบคนโกรธให้ดูสิ หนึ่ง สอง สาม action <laughs> ฟังให้ดีนะ เวลาพอเราโกรธปั๊บลมหายใจจะแรงสั้นแล้วก็ถี่เพราะนั้นวิธีหลักปฏิบัติง่ายๆก็คือถ้าลมหายใจผิดปกติเมื่อไหร่ตอนนั้นจิตผิดปกติ หลักก็คือลองกลับมาดึงลมหายใจยาวๆ keep a little smile inside ทำใจยิ้มยิ้มก่อนพอรู้สึกว่ามันลมหายใจผิดปกติปั๊บ ดึงลมหายใจยาวๆทำใจยิ้มยิ้มวันนั้นคุณโยม บอกโทรศัพท์มาหาอาตมาพระอาจารย์ เดี๋ยวจะพาแม่ไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์ช่วยโปรดแม่หน่อย ลูกสามคนเครียดหมดเนี่ยปกติจะยกสามนิ้วว่าสามคน ลูกสามคนเครียดหมดเลยอ่ะ นะพระอาจารย์ช่วยช่วยโปรดแม่หน่อย โยมได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ พอแม่มาปั๊บอาตมาถามโยมเคยเป็นทุกข์ไหม ประจำค่ะ อาตมามีของวิเศษไล่ทุกข์ได้สนใจไหม พอบอกปั๊บแม่แบมือพึบเลยอาตมาบอกว่า นี่คือของวิเศษไล่ทุกข์เป็นพัดไล่ทุกข์ ทุกครั้งที่โยมไม่สบายใจ ดึงลมหายใจยะพอไม่สบายใจปั๊บหยิบพัดขึ้นมาพัดก่อน หนึ่ง หยิบพัดขึ้นมาพัดสอง ดึงลมหายใจยาวๆนะหายใจลึกๆสาม keep a little smile inside ทำใจยิ้มยิ้ม สี่ อย่ายุ่งกับความคิด เพราะความคิดนั้นมันทำให้เราทุกข์ วิธีการก็คือ อย่าเข้าไปยุ่งกับความคิดนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่เผลอเพลินนันทิราคะก็คือไม่เผลอเพลินในเวทนาที่เกิดขึ้น ตกลงพอรู้สึกว่าใจไม่ปกติใจไม่สงบปั๊บหนึ่งก็คือ หยิบพัดขึ้นมาพัดสอง หายใจลึกๆสาม ทำใจยิ้มยิ้มสี่อย่ายุ่งกับความคิดนั้นแล้วข้อที่ห้าถ้าใครถามว่านั่งทำอะไร ตอบไปเลยว่านั่งสิ้นคิด เอาเอาแค่นาทีเดียวนะ <laughs> ไม่ใช่ไปนั่งสิ้นคิดทั้งวันนั่งซื่อบื้อน้ำลายยืดไม่ได้จ้ะ เอาแค่ขอแค่หนึ่งนาทีแล้วค่อยนั่งเป็นกงเบ้งวางแผนว่าจะเอาอย่างไรต่อ ตกลงว่าทุกครั้งที่ใจไม่สบายหนึ่ง หยิบพัดขึ้นมาพัดสอง หายใจลึกๆสาม ทำใจยิ้มยิ้มสี่ อย่ายุ่งกับความคิด ห้า ถ้าใครใครถามว่านั่งทำอะไรตอบไปเลยว่านั่งสิ้นคิดใช้เวลา พอนะหนึ่งนาทีเดี๋ยวมานั่งสิ้นคิดอยู่ที่ เซเว่นนี่ก็คงเชิญกลับไปเป็นหัวหน้าที่ไหนสักแห่งหนึ่งจ้ะ ปรากฏว่า ได้ผล พอวันรุ่งขึ้นลูกโทรมาพระอาจารย์ขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์มากแม่ภาวนาเป็นแล้ว รู้ได้ไง ก็เมื่อเช้าแม่หยิบพัดพระอาจารย์มานั่งยิ้มแล้วก็พัดไปเรื่อยโยมถามว่าแม่แม่นั่งทำอะไรแม่ตอบชัดเจนมากว่านั่งสิ้นคิดแกบอกตอนนี้ที่บ้านกลายเป็น home sweet home ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขเพียงแค่ แม่เลิกบ่นคนเดียวโยมอย่าเพิ่งเชื่อนะ ลองกลับไปทำดูลองกลับไปทำวันนั้นพอพูดอย่างนี้ปั๊บ ลูกเอาศอกกระทุงแม่แม่แม่ได้ยินไหมแม่ <laughs> นะลองกลับไปดู คือเด็กบางคนก็บอกแม่เขาเนี่ยดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวขี้บ่น ขี้บ่นมากๆมนุษย์ป้า นะโชคดีคนประเภทนั้นไม่มีอยู่ในกลุ่มนี้เลยสาธุให้พวกเราด้วยอ่ะ ที่มีเขาก็จะเปลี่ยนนิสัยและสาธุให้เขาด้วยอ่ะ นี่นี่ช่วยกันเต็มที่เลยนะเนี่ย มา เซเว่น ยกวัดมาไว้ที่นี่แล้วมาที่นี่บางคนมาหลายครั้งมากมาแล้วกลับไปต้องให้ทางบ้านเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของเรา ในทาง <laughs> สาธุดังๆด้วยจ้ะ โอเคที่ช่วยเติมเต็มให้ ต้องให้เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งลูกเขาเอามือไปสะกิดพ่อบอกพ่อพ่อ ดูแม่สิ ไปที่ไหนมาก็ไม่รู้กลับมาเที่ยวนี้นิสัยดีขึ้นต้องเยอะ อ่ะอันเนี้ยคือช่วยกัน แต่ถ้าลูกเขาสะกิดพ่อบอก พ่อพ่อดูแม่สิไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็กลับมาก็เหมือนเดิม เขาจะถามว่าไปฟังธรรมที่ไหนมาห้ามบอกว่ามาที่ <laughs> นะช่วยกันบ้างเข้าใจใช่ไหม เขาจะได้เห็นประโยชน์จากศาสนาว่าศาสนาช่วยได้จริงๆศาสนาทำให้ใจแม่เขาเย็นลงทำให้แม่เขาสงบขึ้นทำให้แม่เป็นคนมีเหตุผลมากขึ้น ทีนี้เวลามีปัญหาฟังให้ดี เวลาเกิดปัญหาระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ เราควรใช้อะไรแก้ปัญหา เหตุผลแต่ถ้าเหตุผลนั้นจะทำให้ทะเลาะกันควรใช้อะไรแก้ปัญหา อารมณ์ทิ้งไปเลยลูกอารมณ์ <laughs> อารมณ์ทิ้งไปเลยอย่าไปยุ่งกับมัน เหตุผลกับอารมณ์เราใช้เหตุผลแต่ถ้าเหตุผลจะทำให้ทะเลาะกัน เอาความรักความสงบเย็น เป็นใหญ่ นี้คือกระแสธรรม ที่จะเอาเข้าไปนำกระแสโลก เอาความรักความสงบเย็นเป็นใหญ่ ภรรยา โกรธสามีด่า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 จนเหนื่อย พอหยุดปั๊บถามสามีมีอะไรจะแก้ตัวว่ามา ไม่มีครับคือว่าผม รักคุณครับ โยมเอาไปใช้ได้นะ <laughs> อย่างมากก็แค่ภรรยาวิ่งไปอ้วกแค่นั้นเองจ้ะ <laughs> นะก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่แบบนี้โอเคไหม คือบางครั้งเอาเหตุผลมาคุยกัน ไม่รู้เรื่องจ้ะ มีคุณแม่ มาหาอาตมาบอกพระอาจารย์ ลูกสองคนยังไม่ทันแต่งงานเลยทะเลาะกันแล้วจบด็อกเตอร์ทั้งคู่เลยนะพระอาจารย์ อาตมาบอกธรรมดาด็อกกับด็อกเจอกัน <laughs> คนระดับปัญญาชนเขาก็ต้องเอาปัญญามาชนกันใช่ไหม แต่ว่าอันนั้นคือกระแสโลกแต่ถ้ากระแสธรรม พระพุทธเจ้าเอาความรักความสงบเย็นเป็นใหญ่จ้ะ อาตมาเคยถามชาวเนปาลตอนที่ไปจำพรรษาอยู่กับสมเด็จพระสังฆราช โตริโกเมาะพันเตนะปักเกียนันทภิกขุอยู่ ที่วัดสักยะสิงหวิหาระไทนาโทนลาลีปูนปตันปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตอนนั้นไปจำพรรษาอยู่กับพระองค์ท่าน พระองค์ท่านน่ารักมากเลย ให้อาตมาเทศกับชาวเนปาล เราพูดไม่ได้อะภาษาทางนั้นก็หาล่ามคนหนึ่งแล้วก็ใช้ถามอยากจะทราบว่าเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับพุทธศาสนามากน้อยขนาดไหน ก็เลยถามเขาว่าไม่มีสตังค์ทำบุญได้ไหมเขาบอกว่าได้ ถามว่าทำอย่างไร เขาบอกอยู่บ้านไม่ทะเลาะกันก็เป็นบุญแล้ว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้เป็นคนดีก็ เป็นบุญแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสทำใจเบิกบานบุญเกิดแล้วจ้ะตกลง เป็นบุญฟรีๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าลัทธามุทานิพพุติงพุชมานาพระนิพพานคือความสงบเย็นในใจเนี่ยเป็นของได้ฟรีๆเลย ไม่มีตังก็สามารถที่จะทำได้ เดี๋ยวกลับมากระแสโลกกับกระแสธรรมตกลงต้องเอากระแสธรรมไป นำกระแสโลกให้ได้ แล้วเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข ท่านอาจารย์พุทธทาสเคยบอกว่าศีลห้าเนี่ยมันช่วยคุ้มครองโลกได้ แต่ว่าถ้าเรารักษาศีลห้าไม่ได้ ท่านบอกว่าให้รักษาศีลเพียงข้อเดียวก็พอ ศีลข้อเดียวที่ท่านอาจารย์ว่าก็คือ รักผู้อื่น รักผู้อื่นแล้วก็รักผู้อื่นพอเรารักผู้อื่นเราจะไปประทุษร้ายชีวิตร่างกายใครได้ไหม ศีลข้อที่หนึ่งก็สมบูรณ์พอรักผู้อื่นเราจะไปประทุษร้าย ทรัพย์สินของใครได้ไหม ศีลข้อที่สองก็ สมบูรณ์พอรักผู้อื่นเราจะไปประทุษร้ายของรักของใครของใครได้ไหม สามีก็เป็นที่รักของภรรยาเขาภรรยาก็เป็นที่รักของสามีเขาลูกก็เป็นที่รักของพ่อแม่เขาพ่อแม่ก็เป็นที่รักของลูกเขาเพราะฉะนั้นพอรักเขาปั๊บเราไม่สามารถไปประทุษร้ายของรักของใครของใครได้ศีลข้อที่สามก็ สมบูรณ์ พอรักผู้อื่นก็ไม่สามารถประทุษร้ายผู้อื่นด้วยวาจาได้ศีลข้อที่สี่ก็ สมบูรณ์และเมื่อเรารักผู้อื่นเราก็ไม่สามารถประทุษร้ายสติสัมปชัญญะของตนเองซึ่งเป็นที่รักของผู้อื่น เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก เรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา อากงอาม่าอาเจกอาซ้ออาเฮียอากูอาอึ้มอาเตียอาหมวยอาตีที่เขารักเราอยู่อ่ะ พอเขาเห็นเราเมาปั๊บเขาเป็นทุกข์เขาไม่สบายใจเพราะฉะนั้นพอรักผู้อื่นปั๊บมันประทุษร้ายตัวเองไม่ได้ศีลข้อที่ห้าก็ สมบูรณ์ตกลงถ้า รักษาศีลห้าไม่ได้ให้รักษาศีลเพียงข้อเดียวคือ รักผู้อื่นแค่นั้นเอง ตัวรักผู้อื่นนี้แหละก็คือตัวกระแสธรรมที่จะไปนำกระแสโลกมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหา แต่ว่างานการก็ยังต้องทำอยู่นะ แต่สิ่งที่อยากจะย้ำก็คือ งานที่เราทำกันอยู่ทุกวันนั้นนะมันเป็นงานอดิเรก ส่วนงานหลักคือ รักษาจิตไม่ให้เป็นทุกข์ อาจารย์พุทธทาสบอกว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์โว้ย ท่านบอกคำว่าฮาเวภาษาบาลีแปลว่าโว้ยท่านก็แปลของท่านน่ารักดีนะไม่มีอะไร ตกลงว่าถ้ารักษาศีลห้าไม่ได้ให้รักษาศีลเพียงข้อเดียวคือ รักผู้อื่นแค่นั้นเองโลกนี้ก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข และถ้าเรารักผู้อื่นได้เท่ากับเราทำตัวเองให้เป็นของขวัญแด่คนรอบข้างด้วย Make yourself as a gift to people around you นี่ ทำตนให้เป็นของขวัญแด่คนรอบข้างเพราะฉะนั้นใครเป็นลูกก็เป็นของขวัญแด่ พ่อแม่ใครเป็นศิษย์ก็เป็นของขวัญแด่ ครูบาอาจารย์ใครเป็นลูกน้องก็เป็นของขวัญแด่ เจ้านายหรือว่าสสถาบันหรือว่า สถานหน่วยงานที่เราทำอยู่นั่นแหละจ้ะ แล้วก็ใครเป็นพลเมืองก็เป็นของขวัญแด่ ประเทศชาติด้วยตรงนี้สำคัญมาก ถ้าเราไม่รักประเทศชาติมันก็จะไปไม่รอด อาตมาโชคดีว่าได้มีโอกาสออกไปต่างประเทศบ้าง ก็เลยยิ่งออกไปมากเท่าไหร่ยิ่งรักเมืองไทยมากเท่านั้นเพราะว่า ไปอยู่ที่ไหนมันก็ไม่เหมือนกับ ที่ประเทศของเรา เราอยู่แบบมีความสุขจริงๆตรงนี้ กลับมากลับมาเรื่องสำคัญตรงนี้ เมื่อกี้นี้พูดว่า ถ้า ถ้าเราจะรักผู้อื่นได้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้อง รักตัวเองให้เป็นนะตรงนี้ต้องรักตัวเองให้เป็น คือถ้าอยากจะกตัญญูต่อแผ่นดินต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครอบครัวอะไรต่างๆคุณต้องกตัญญูกับตัวเองให้เป็นแต่ถ้าไม่กตัญญูกับตัวเองก็ อย่าเนรคุณตัวเอง อย่าเนรคุณตัวเอง ก็คือต้องดูแลตัวเอง ให้ดีก่อน ใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังพอจะมีชีวิตอยู่สักคนหนึ่งมีมั่งไหมเอ่ย พ่อหรือแม่อยู่นะตรงนี้ฝากนะ ถ้าเราอยู่กับท่าน ลองทำให้ท่านมีความสุขบ้าง กอดท่านได้ไหม ได้จ้ะแต่อย่าเอาโควิดไปฝากแค่นั้นเองอย่าเอาโควิดไปฝากนะถ้ามีโอกาสเล่นกับท่านบ้าง ภาษิตจีนบอกว่า พนมมือว่าตามดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ ด้วยข้าวต้มอุ่นๆร้อนๆ ดีกว่าเนื้อมังกรตุ๋นหน้าโรงศพ สาธุ เนื้อมังกรตุ๋นมันไม่มีอยู่จริงแต่หมายถึงของที่หายากที่สุดแพงที่สุดดีที่สุดเอาไปวางไว้หน้าโลงแล้วเคาะโลงแม่ลุกขึ้นมากินแม่ลุกได้ไหม แล้วถ้าแม่ลุกล่ะ พระไปก่อนพระนั่งข้างโลงพอดี <coughs> พระไม่ทิ้งพวกเราหรอกช่วยเก็บรองเท้าให้ด้วยกันแล้วกัน <laughs> จ้าท่านลุกไม่ได้เพราะฉะนั้นจะดูแลก็ตอนเป็นๆเนี่ย แม่ อันนี้ข้าวต้มอุ่นๆร้อนๆนะแม่นะ ไม่ใช่ข้าวต้มธรรมดานะแม่ หนูเอาหัวใจใส่มาเต็มช้อนเลยแม่แม่อ้าปาก คิดว่าแม่มีความสุขไหม แล้วปกติเคยทำมั้งไหม เฮ้ยมีคนพยักหน้าเคยทำสาธุดังๆให้เขาด้วย สุดยอดไว้กดไลค์กดไลค์ <laughs> จ้ะ เล่นกับท่านบ้าง คือคุณพ่อคุณแม่บางทีท่านก็สตาฟเราไว้ที่ห้าขวบอะ มองทีไรก็มองเป็นลูกเด็กๆที่น่ารักอยากจะเล่นกับเราแต่เราไม่ยอมเล่นกับท่านเลย ของเล่นของเรามันเปลี่ยนแล้ว สมัยเด็กๆพ่อแม่คือของเล่น ที่ทนทรหดที่ดีที่สุดแต่พอเริ่มมีแฟนปั๊บแฟนเป็นของเล่นชิ้นใหม่ พอเริ่มมีลูกปั๊บลูกเป็นของเล่นชิ้นใหม่ก็เลยไปผูกพอเริ่มผูกแฟนปั๊บจะเริ่มคลายเกลียวจากปู่ย่าตายายลงมาพอเริ่มไปมีลูกปั๊บคลายเกลียวจากแม่ค่อยๆแกะเชือกข้างบนแล้วไปผูกข้างล่างผูกไปเรื่อยผูกไปเรื่อย เพราะนั้นกลับไปลองดูจ้ะ ใครคิดว่าจะกลับไป กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ให้อาตมาได้บ้างไหนยกมือส่งๆสิ อาตมาอยากจะกอดแม่อยากกอดพ่อแต่ทำไม่ได้ท่านเสียชีวิตไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้วันนี้ความกตัญญู ฝากหน่อยนะ หนึ่ง กอดท่าน สอง บอกรักท่าน สามขอบคุณที่ท่านเลี้ยงเรามา สี่ขอโทษที่ดื้อและเถียงเป็นบางครั้ง ข้อที่ห้ากราบตักท่าน แล้วให้ท่านเอามือลูบหัวแล้วให้พรเรา ตรงเนี้ยสุดยอดเลย ใครคิดว่าทำได้ ช่วยสาธุดังๆให้เพื่อนๆเราด้วย แล้วสาธุให้คนที่จะกลับไปทำด้วย Challenge ท้าให้มันไปทำนะกลับไปทำให้กับคุณพ่อคุณแม่มันมีตอนนั้นมันอะไรนะ Break Ice Challenge ตอนนั้นที่ท้าให้เอาน้ำแข็งมาราดตัวอาตมาว่าราดกันทำไม อาตมาก็เลยท้าให้เด็กๆกลับไปเอาโลชั่นไปนวดเท้าพ่อแม่ แล้วบอกว่าถ้าใครทำไม่ได้ให้ส่งเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่อย่างน้อยเดือนละ ห้าพัน บาท เขากลัวจะส่งเงินเลยกลับไปทำ <laughs> แต่บางคนให้เดือนละหมื่นสองหมื่นนะก็น่ารักดีจ้ะอ่ะเดี๋ยวเวลาใกล้จะหมดแล้ว โอ้โหเวลาไปรวดเร็วมาก เวลาและวารีไม่ได้มีจะคอยใครเรือเมล์และรถไฟมันก็ไปตามเวลา โอเอและอืดอาดก็จะพลาดปรารถนาชวดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไปเดี๋ยวไม่จบ ตรงนี้เรื่องความกตัญญูถ้าไม่กตัญญูกับตัวเองก็อย่าเนรคุณตัวเองโดยเฉพาะเรื่องแย่ๆบางคนเรื่องโง่เนี่ยฉลาดคิดนักคิดแล้วเป็นทุกข์เนี่ยก็เวียนคิดเวียนคิดอยู่งั้นเอง อ่ะให้ดูตัวนี้นิดนึงเหลือเวลาอีกสองนาที ถ้าคิดดียิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้แต่ถ้าคิดไม่ดี หน้าตามันจะบูดบึ้งมันมี good thinking กับ non stop thinking จ้ะ พุทธเจ้าสอนให้คิดชอบไม่ใช่ชอบคิด พระพุทธเจ้าสอนให้พูดชอบไม่ใช่ชอบพูดพุทธเจ้าสอนให้ทำชอบไม่ใช่ชอบทำ พุทธเจ้าสอนให้ ทำสมาธิชอบไม่ใช่ชอบทำสมาธิไปดูในอริยมรรคมีองค์แปด ถ้าทำอะไรไม่ได้พระพุทธเจ้าตรัสว่าตราบใดที่เรายังปฏิบัติตามพระอริยมรรคมีองค์แปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์จ้ะแล้วก็ขอให้อยู่กันอย่างมีความสุขขอบคุณสำหรับรอยยิ้มและน้ำใจ Thank you for your smile and kindness ก่อนจะออกจากบ้านทุกวัน เข้าไปส้วมแล้วไปส่องกระจก แล้วบอกตัวเองว่าไม่มีใครอยากเห็นใบหน้าอันบูดบึ้งของแกหรอก โปรดชักโครกมันทิ้งเถอะ แล้วก็เอาเครื่องประดับที่ล้ำค่าที่สุดก็คือรอยยิ้มรอยยิ้ม A smile is an inexpensive way to improve our look การยิ้มเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตนเองโดยไม่ต้องลงทุน
เชื่อว่าน่าจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ค้นพบสิ่งดีๆในการใช้ชีวิตนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าใครนะเป็นผู้ลิขิตชีวิตเราไปรับฟังคำชี้แนะกันได้เลยนะคะจากดอกเตอร์พระมหาขวัญชัยกิติเมธีแห่งวัดบพิตรพิมุขวรวิหารกรุงเทพค่ะ
สำหรับคนที่ลิขิตชีวิตเรานั้นในสมัยก่อนเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าพรหมลิขิตคำว่าพรหมลิขิตก็คือคนที่เป็นเจ้าชีวิตของเราเป็นผู้ลิขิตนั่นคือคำสอนที่มีมาก่อนพระพุทธศาสนาจนกระทั่งพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นจากคำสั่งสอนของบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนว่าคนที่กำหนดชีวิตของเราจริงๆแล้วก็คือตัวเราเอง เราเป็นผู้กำหนดในฐานะที่เราเป็นเจ้าของกรรม เป็นผู้กระทำกรรมนั้นด้วยตนเอง เป็นผู้รับผลกรรมนั้นด้วยตนเองไม่มีใครอื่นนอกจากนี้ที่เป็นผู้กระทำแทนเราได้เราไม่สามารถจะให้คนอื่นกินอาหารแล้วอิ่มแทนเราได้แต่เราจะกินอาหารเองและอิ่มเอง เช่นเดียวกันคนที่ทำกรรมเองก็ต้องได้รับผลกรรมเองและผลกรรมนี้เมื่อเราทำไปแล้ว เราจะเป็นทาสของกรรมเรียกว่าจะตามไปทุกภพทุกชาตินั่นจึงเป็นที่มาของคำว่าเราเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราเอง ไม่ใช่คนอื่นจะไปลิขิตได้เหมือนกับคำบาลีที่ท่านกล่าวไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสยาหมายความว่าตนนั่นแหละ เป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้คำว่าเป็นที่พึ่งในที่นี้ก็คือเป็นผู้รับกรรมที่เราทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนกระทั่งถึงปัจจุบันและถ้าเกิดเราทำกรรมอีกในอนาคตการข้างหน้าเราก็ต้องเป็นผู้รับกรรมนั้นแหละไม่มีใครอื่นแต่ถ้าใครจะมาบอกว่าอ๋อเรายังมีเทวดามีสิ่งโน้นสิ่งนี้ลิขิตเพราะเราไม่สามารถกำหนดชีวิตได้ด้วยตนเองเราเกิดมาทำไมเราเลือกไม่ได้เราเกิดมาทำไมเราทำอย่างนั้นไม่ได้เราทำอย่างนี้ไม่ได้ทำไมต้องมีคนมากำหนดเราพ่อแม่กำหนดเราอย่างนี้เป็นต้น ทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ใช่เป็นผู้กำหนดเขาเรียกว่าเป็นผู้ชี้แนะเป็นผู้ให้ข้อมูล แต่คนที่เลือกเดินทางนั้นจริงๆก็คือตัวเราเองไม่ว่าใครจะสั่งจะบังคับยังไงถ้าเกิดเราไม่ทำสักอย่างสิ่งนั้นก็ไม่มีผลกับเรานั่นจึงเป็นที่มาของสิ่งที่อาตมาพูดไว้ทั้งหมดว่าสุดท้ายเราก็เป็นผู้กำหนดชีวิตหรือชะตาของตัวเองในท้ายที่สุดเจริญพร
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่พลาดการติดตามรับชมตอนหนึ่งตอนใดของทางรายการ ก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ ผ่านทางเว็บไซต์และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และสามารถติดตามกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทาง Facebook Live Page cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลาพบกันได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ